เคยมีกรณีถ่ายทำแล้วเจ้าของเปลี่ยนใจอยากให้ออกอยู่ดีไม่ให้ถ่าย สวัสดีครับทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมภวัฒน์ สวัสดิ์ชัยเมธเป็นแอดมินเพจข้างหลังภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะฮะวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำฉากในแผนกศิลปกรรมนะฮะการออกแบบฉากต่อเนื่องเลยนะครับผมคิดว่าเพื่อตอบคำถามหลักๆเลยซึ่งเราจะเจอ กันอยู่เสมอเวลาที่เราเริ่มต้นทำงานก็คือว่าฉากเนี้ยซีนเนี้ยเราควรจะ ไปถ่ายทำในสถานที่จริงดีไหมหรือว่าควรจะทำฉากขึ้นมาภาพยนตร์อย่างที่ทราบ มีหลากหลายซีนนะครับแต่ละซีนก็จะมีโจทย์ที่แตกต่างกันอาจจะพูดได้โดยรวมๆว่าการถ่ายทำใน location เนี่ยราคาค่าใช้จ่ายโดยรวมจะถูกกว่าการถ่ายทำในฉากเพราะเราการถ่ายทำในฉากเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายของการสร้างฉากขึ้นมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ฮะว่าในบ้านเรานะโดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ในการเข้าถ่ายเนี่ยมันเริ่มสูงมากขึ้น สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนบางครั้งตอนนี้ตอบไม่ได้ 100% ว่า ใช้แบบไหนถูกกว่ากันนะเพราะฉะนั้นในเชิงของงบประมาณแล้วเนี่ยมันไม่มีการแพ้ชนะกันขาดละสเปซของการถ่ายทำก็ไม่ใช่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมายนัก ฉากและสถานที่จริงก็รับใช้ได้เครื่องมือสามารถทำงานได้หมดนะครับแนะนำศัพท์คำนี้นิดนึงครับไม่ค่อยได้ใช้กันแพร่หลายแต่ว่าผมคิดว่าเป็นคำกลางๆที่ จะใช้อธิบาย ในหมวดความรู้ชุดนี้ได้ดีนะฮะก็คือคำว่า scenery scenery คืออะไรความหมายง่ายๆเลย scenery ก็คือสถานที่ที่คุณเข้าไป บันทึกภาพถ่ายทำคอนเทนต์ของคุณยกตัวอย่างง่ายๆโถงอันนี้นะครับโถงในออฟฟิศแห่งนี้ถ้าในเวลาปกติมันก็คือออฟฟิศธรรมดาแต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีกองถ่ายเข้ามามีนักแสดงเดินเข้ามาแล้วมีกล้องตั้งเข้ามาถ่ายทำปั๊บสิ่งที่คุณมองเห็นในจอภาพขนาดนี้อันนี้มันกลายมาเป็น scenery แล้วเพราะฉะนั้นคำว่า scenery ก็คือเพลทหลังหรือสถานที่ที่ห่อหุ้มเพื่อสร้างบรรยากาศของการถ่ายทำมีความจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ครับเวลาเราไปถ่ายทำในที่สาธารณะเช่นถ่ายทำในห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยที่มันกว้างขวางมากมาย production จะต้องเอาเทปมากั้นอาณาบริเวณไว้แล้วก็ติดป้ายเขียนประกาศบอกให้คนทั่วๆไปรู้ว่าพ้นจากเชือกอันนี้เป็นสถานที่ของการถ่ายทำนะขอความร่วมมืออย่าเดินผ่านอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เขาไปล้อมเชือกล้อมริบบิ้นไว้เนี่ย บริบทบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่า scenery นะฮะก็คือสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์จากประสบการณ์จากมุมมองหรือจากสิ่งที่ผมทำงานมาเนี่ยผมอยากจะแบ่งมันออกมาเป็น4ประเภทนะครับ ฉากในโรงถ่ายนะครับภาษาอังกฤษคือ set in the studio ก็คือ งานฉากทั้งหมดนะฮะ entire set build เนี่ยจะอยู่ในโรงถ่าย นะครับก็อย่างที่เรารู้กันควบคุมทุกอย่างอุณหภูมิแสงจัดแสงใหม่หมดนะฮะจะถ่ายทำอะไรก็ถ่ายทำอยู่ในฉากนั้นนะฮะประเภทนี้ก็จะมีความชัดเจนละนะครับตลก 69 ที่เคยกล่าวมานะอันนี้ก็คือฉากทั้งหมดสร้างในโรงถ่าย ตระกูลที่2นะครับเราเรียกว่าฉากที่สร้างขึ้น ข้างนอก เรียกว่ากลางแจ้งแล้วกันนะครับเป็น set outdoor จะเป็นการ outdoor แบบที่ เขาสร้างไว้เรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งก็ได้เรียกว่า movie backlot ก็คืออันนั้นเขาเรียกว่าเป็นเซตที่สร้างขึ้น outdoor นะฮะก็เข้าไปก็ไปถ่ายทำได้ไม่ใช่ที่จริงนะฮะ เห็นเป็นตึกเนี่ยเดินเข้าไปไม่มีข้างหลังมันไม่มีห้องอยู่มันเป็นแค่ facade มันเป็นแค่กำแพงแค่นั้นเอง นะฮะกับ ไปที่ที่โล่งๆเลย เหมือนอย่างฉากในอโลนเงี้ยเป็นที่โล่งๆเลยสร้าง ข้างหน้าบ้าน colonial ขึ้นมาเนี่ยสร้าง facade ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเป็น set outdoor ยังหมายรวมถึงฉากที่สร้างทั้งหมดขึ้นเนี่ยนอกสถานที่ที่ไม่ได้อยู่กลางแจ้งอย่างเดียวแต่ อาจจะอยู่ใต้ถุนตึกนะฮะอาจจะอยู่ในโรงรถอาจจะอยู่ในกึ่ง outdoor indoor อย่างนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในตระกูลหมวดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่หมวดที่3เนี่ยอยากจะเรียกมันว่าเป็นการตกแต่งฉากในสถานที่จริงนะฮะ set decoration in the location หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น location decoration หรืออาจจะเรียกเป็น location dressing อาจจะมีงานฉากบางส่วนถูกสร้างเพื่อมาเสริมเติมแต่งนะฮะเป็นบางส่วนเข้าไป attach เข้าไปติดกับตัวสถานที่จริงบ้างมีหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นงานหลักที่จะต้องมีช่างฉากมาอยู่ประจำ กองถ่ายสร้างเสริมแล้วก็กลับบ้านไปได้เลย หรือสร้างแล้วยกมาวางได้อาจจะเปลี่ยนผ้าม่านไม่ชอบสีนี้เปลี่ยนราวผ้าม่านทั้งหมดเป็นสีที่ต้องการอาจจะเปลี่ยนพรมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอาจจะเปลี่ยน prop เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตาม art direction ที่ออกแบบที่กำหนดกันมา งานทั้งหมดเนี่ยเป็นงาน decoration ล้วนๆเลยอนุญาตให้มีงานฉากรวมบ้างเล็กน้อยแต่ต้องเป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะฮะ งานตระกูลนี้เราเรียกว่า set decoration in the location ตระกูลที่4เนี่ยผมเรียกมันว่า location shooting นะครับ location shooting เนี่ยความหมายคือไม่มีงานฉากเลยไม่มีช่างฉากมาเกี่ยวข้องเลย มี prop เข้ามานะฮะมีเอา prop เข้ามาวันถ่ายถ้าถ่ายริมถนนมีรถยนต์มาเข้าฉากมีรถพระเอกมาเข้าฉากอันนี้ถือเป็น props นะฮะนักแสดงถือกระเป๋าถืออะไรต่างๆเป็น hand prop เข้ามาในฉากใช้สถานที่จริงเป็น scenery นะครับ จะเป็นกลางแจ้ง จะเป็นกึ่งกลางแจ้งนะฮะ เป็น semi outdoor หรืออาจจะเป็น indoor เข้าไปในสถานที่เข้าไปห้องเข้าไปในใต้ถุนตึกอย่างเงี้ยได้ ความหมายก็คือไม่มีการไปทำอะไรมากไปกว่าการยกไปในวันถ่ายนะฮะใช้ location เป็นหลักๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะเรียกมันว่า location shooting มันเป็นคำถามหลักๆ เลยสำหรับเวลาเราทำงานว่าโปรเจกต์เนี้ยเราควรจะทำฉากดีไหม อยากเล่าให้ฟังถึงโปรเจกต์ภาพยนตร์ไทยเนี่ยที่เคยทำมาในอดีต คือเรื่องตลก 69 ปี 1999 ที่ผมทำเรื่องแรกเลยเนี่ยกำกับศิลป์ภาพยนตร์ ไทยเรื่องแรกกับเป็นเอกรัตนเรืองเนี่ย ได้รับบทมาเนี่ยบทเนี่ยเขียนมาเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ย 50%เกิดขึ้นในเรื่องในอพาร์ตเมนต์ของตุ้มนะฮะแล้วที่เหลือก็คือเธอเดินเข้าเดินออกเหตุการณ์เกิดขึ้นข้างนอกอีก 50%โจทย์มาแบบนี้มันทำให้เรา พวก key man โปรดิวเซอร์คุยกันได้เลยว่า มันมีความคุ้มค่ามาก ถามว่าเราไปถ่ายในอพาร์ตเมนต์จริงได้ไหมอพาร์ตเมนต์แบบนั้นหาได้แน่นอน เครื่องไม้เครื่องมือน่าจะทำงานได้นะฮะไม่ใช่ที่ที่เล็กเกินไป แต่เรามีความคิดโดยผลรวมว่า เมื่อภาพรวมครึ่งหนึ่งของการถ่ายทำในสตูดิโอแล้วเนี่ย ผลประโยชน์ที่ได้มันมากมายมหาศาลนะฮะความต่อเนื่องอารมณ์นักแสดง การควบคุมความต่อเนื่อง Art Direction ต่างๆ เราเลยตัดสินใจว่าทำดีกว่ามันคุ้ม เพราะว่ามันครึ่งหนึ่งในของโปรเจกต์เลย จุดดีของการถ่ายทำใน location นะครับ ถ่ายทำใน location เนี่ยมุมที่จะถ่ายทำเนี่ยยังไงก็ชนะการถ่ายทำในฉากภาพยนตร์ ฉากภาพยนตร์เนี่ยน้อยครั้งมากเป็นเรื่องยากมากที่คุณจะสร้างครบ 360 องศา สร้างครบ ล้อม4ด้าน ยากมากน้อยครั้งมาก แล้วก็สร้างแล้วก็จะมีความวุ่นวาย เพราะว่าการเข้าออกมันไม่สะดวก ฉากส่วนมากก็จะเป็น U shape L shape นะฮะสองด้าน 3 ด้าน ความหมายคือฉากของภาพยนตร์เนี่ยมีขอบเขตที่จำกัดอยู่ในปริมาณหนึ่งที่ คุณถ่ายหลุดออกไปไม่ได้ ใช่ไหมหลุดออกไปไม่ได้เพราะว่าฉากมันสร้างมาแค่นั้นสูงแค่นี้นะฮะถ่ายหลุดจากแผงฉากขึ้นไปก็จะเจอสิ่งที่ไม่ใช่ ข้อจำกัดในมุมกล้องของฉากมีมากกว่าการถ่ายทำในสถานที่จริง การถ่ายทำในสถานที่จริง ตอนที่ไป block shot ไว้อาจจะมองมุมนี้ไว้ คิดว่าชอบ คิดว่าใช่ แต่พอถึงวันถ่ายจริง บรรยากาศเปลี่ยนแสงเงาเปลี่ยนผู้กำกับช่างภาพอยากได้มุมกล้องที่แตกต่างออกไป เสยมากขึ้นอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นทำได้ เพราะที่ location มันพื้นที่มันเปิดพอที่เราจะสามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้ จุดเด่นจุดด้อยข้อนี้ฮะคือจะบอกว่าถ่ายทำในฉากเนี่ยจะมีข้อจำกัดถ่ายทำใน location สถานที่จริง จะมีโอกาสมากกว่าในแง่ของการ ปรับเปลี่ยนมุมถ่าย เป็นที่ยอมรับกันละไม่มีแสงประดิษฐ์อันใดที่จะ เอาชนะแสงจากธรรมชาติได้ แสงจากพระอาทิตย์ได้มนุษย์ทำได้แค่เลียนแบบ แสงในอุดมคติหรือแสงที่ดีที่สุดในการถ่ายหนังก็ยังเป็นแสงจากพระอาทิตย์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น การถ่ายทำในสถานที่จริงมีโอกาส ที่เราจะใช้เงื่อนไขทิศทางของแสงที่เกิดขึ้นสัมพันธ์กับมุมที่เราถ่ายเช่นมีหลายๆครั้งที่กองถ่ายจะรอสิ่งที่เรียกว่า Magic Hours นะฮะคือแสงที่สวยงาม แสงคิงครบแสงยามเย็นนะครับแสงตอนเช้าตรู่สิ่งต่างเหล่านี้ในสตูดิโอไม่มีทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นในการถ่ายทำใน location จุดดีข้อหนึ่งนะครับ โดยรวมๆค่าเช่า location อย่างที่เกริ่น ควรจะถูกกว่าการสร้างฉากชิ้นนั้นขึ้นมาดู pure นะครับถึงแม้ปัจจุบันค่าเช่าของ location จะสูงมากขึ้นก็ตามแต่ แน่นอนมันก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆอีกใช่ไหมฮะเช่นเกรด A ไม่ได้ B หรือ C ก็อาจจะยังถูกกว่า เพราะฉะนั้นก็ยังอยากจะฟันธงไว้ตรงนี้ก่อนว่าการถ่ายทำในสถานที่จริงเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อหน่วยแล้วเนี่ยก็ยังถูกกว่าการทำฉากนั้นขึ้นมานะครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยถ้าการถ่ายทำใน location จริงเนี่ย ผู้กำกับช่างภาพนะฮะผู้ร่วมงานแผนกต่างๆเนี่ยสามารถไปเยี่ยมชมไปสำรวจพื้นที่ไปศึกษา location ได้บ่อยครั้งได้ก่อน ได้ล่วงหน้ามากกว่าถ้าสิ่งนั้นเป็นฉากนะเพราะอะไร เพราะถ้าเราทำสิ่งนั้นเป็นฉากขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีขั้นตอนการก่อสร้างนะฮะขั้นตอนพื้นฐานแต่ละขั้นตอนกว่าจะเป็นรูปร่างฉากขึ้นมาเวลาที่ทำฉากเนี่ยจะถูกวางไว้ใกล้เคียงเสร็จกับเวลาที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นช่างภาพผู้กำกับเนี่ยมีโอกาสสั้นมากการทำใน location คุณสามารถไปได้ก่อนหลายๆอาทิตย์เลยด้วยซ้ำไป ไปศึกษาทุกอย่างก่อนได้เลยแล้วกลับมาทำการบ้าน จากเท่าที่สังเกตมาเนี่ยผมคิดว่าการถ่ายทำ ในสถานที่จริงเนี่ยนักแสดงยังไงก็มีอารมณ์ร่วมกับสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมากกว่าฉากนะฉากเนี่ยอย่างที่เราทราบอยู่มันก็จะมีพื้นที่จำกัดอยู่แค่มุมกล้องที่จะถ่าย ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย นักแสดง โดยทั่วๆไปนะเมื่อเข้ามาในสถานที่เป็นสถานที่จริงเนี่ยที่ถูกเซตขึ้นมาตามท้องเรื่องแล้วเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ตอบสนองต่อสเปซรอบๆเขาเนี่ยได้ดีหรือได้มากกว่า เวลาที่เขาอยู่ในฉากอันนี้เป็นข้อด้อยข้อได้เปรียบกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ฟังข้อได้เปรียบแล้วเนี่ยเรามาดูข้อเสียเปรียบนะครับ การถ่ายทำใน location เสียเปรียบการถ่ายทำในสถานที่ปิดเช่นฉากอย่างไรนะครับ ขึ้นชื่อว่าสภาวะแวดล้อมแล้วเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยการถ่ายทำในสถานที่ปิดเช่นสตูดิโอ movie backlot เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่มีการควบคุมโดยทีมงานของเราทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น ในสถานที่จริงเนี่ยฮะ กองถ่ายจำนวนมากเลยเคยผ่านประสบการณ์พวกนั้นมาเช่นเสียงที่ไม่ต้องการเนี่ยอันนี้เป็น ที่พบและเจอบ่อยนะฮะกรุงเทพนี่เจอปัญหาเรื่องเสียงมอเตอร์ไซค์มากที่สุดนะครับ หรือว่าถ่ายใกล้วัดอย่างเงี้ยมีงานสวดอย่างเงี้ย มันต้องแก้ไขกันมากมายเพราะว่าเราควบคุมไม่ได้เราถ่ายในสถานที่จริงตรงนี้ไม่ได้มีเสียงรบกวนแต่ข้างๆเนี่ยมีเสียงรบกวนอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับมีเจ้าถิ่นอย่างเงี้ย <laughs> เจ้าถิ่น เจ้าของเปลี่ยนใจ ให้ถ่ายแล้วอยู่ดีไม่ให้ถ่ายนะฮะในต่างประเทศไม่มีปัญหาเพราะสัญญาจะระบุไว้ค่อนข้างครอบคลุมชัดเจนรัดกุมประเทศไทย บางแห่งการถ่ายทำอาจจะไม่ได้มีสัญญาผูกมัดกันอย่างรัดกุม เคยมีกรณีถ่ายทำแล้วเจ้าของเปลี่ยนใจอยากให้ออกมีนะครับเพราะฉะนั้นของต่างๆเหล่านี้จุกจิกจุกจิกต่างๆเนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่าการถ่ายทำใน location เนี่ยมีข้อเสียเปรียบอยู่มีข้อที่ต้องควรคิดคำนึงและต้องป้องกันเอาไว้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะฮะก็คือดินฟ้าอากาศนะฮะ ขึ้นชื่อว่าถ่ายหนัง ข้างนอกเนี่ยถ่ายหนังกับดินฟ้าอากาศจริงเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่ฤดูฝนฝนก็ตกได้เราสามารถที่จะควบคุมได้มากกว่าถ้าเราอยู่ในสตูดิโอหรืออยู่ในพื้นที่ที่ปิดถ้าสตูดิโอนั้นเก็บเสียงดีเนี่ยฝนตกก็ถ่ายทำต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อย่างกองถ่ายในบ้านเราจะเจอกันเยอะเพราะว่าเราต้องพยายามจะเบียดทุกอย่างเข้าไม่ให้เข้ามาอยู่ใน หนึ่ง shooting days อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นซีนกลางวันเนี้ยบ่อยครั้งเลยที่จะเจอปัญหาว่าถ่ายไม่เสร็จ มันก็ถ้าถ่ายที่จริงเนี่ยเดือดร้อนแล้วเพราะพระอาทิตย์มันขึ้นตกจริงใช่ไหมฮะเกิดการมืดต้องมาจัดแสงหลอกมาทำ OT มีจังจ่าย OT ก็จริงแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้เพราะแสงเปลี่ยนข้อนี้ถ้าคุณถ่ายในสตูดิโอหรือถ่ายในที่ที่ปิดเนี่ยควบคุมจัดแสงเองเนี่ย ความยืดหยุ่นของการถ่ายเกินเวลาเนี่ยมีมากกว่าจริงๆแล้วการถ่ายเกินเวลาก็ไม่ได้แนะนำอยากจะให้ทำกันนะฮะแต่ว่าอย่างที่เรารู้กัน ในการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยคุณบอกไม่ได้หรอกว่าบางครั้งมันเกิดเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการล่าช้าขึ้นการถ่ายทำอาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้น2ชั่วโมง3ชั่วโมงเกิดขึ้นโดยประจำนะฮะเพราะฉะนั้น ถ่ายทำในสตูดิโอก็ได้เปรียบในข้อนี้แหละ สถานที่จุดนัดหมายการเดินทางระหว่าง office base กับสถานที่ทำเนี่ยมันควบคุมง่ายกว่าการถ่ายทำใน location ซึ่งเราจะพบดูเป็นประจำว่าสถานที่หรือ location ที่เราชอบเนี่ย มันชอบจะอยู่ออกไกลๆนอกเส้นทางเยอะใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าอันนี้โดยเฉลี่ย นะฮะมันคงเป็นเรื่องโชคดีถ้าสถานที่เราชอบถ่ายทำมันอยู่ใกล้จุดที่เป็น จุดที่เราจากออฟฟิศเราออกไปนะฮะหรือจากบ้านเราออกไปแต่ จำนวนมากเลยทีเดียวอะสถานที่ที่เราชอบเนี่ยส่วนมากมันมักจะมีระยะทางเวลาระยะทางที่ไกลกว่า ปกติแล้วนั่นหมายความว่าเว้นใช้เวลาในการเดินทางมากนะครับการเดินทางในวันถ่ายทำใช้เวลามากมันก็ส่งผลต่อไปเบียดบังเอาเวลาในการทำงานในแต่ละวันมากเป็นต้น การถ่ายทำในสถานที่ที่เป็นสถานที่จริงเนี่ย ถึงแม้มันจะดูเหมือนง่ายเราเข้าไปสถานที่จริงแล้วก็ถ่ายทำแต่ว่า ขอให้ทราบแต่ว่ากองถ่ายเนี่ยยิ่งขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเจ้าหน้าที่แวดล้อมเนี่ยใช้เยอะมากนะครับพวก unit manager นะครับพวกที่ support กองถ่ายต่างๆพวกที่คอยดูการจอดรถพวกที่คอยกั้นถนนกั้นคน หน่วยงาน support เหล่านี้จำนวน crew member เนี่ยจะ ในกรณีที่ถ่าย location ที่ยิ่งมีความซับซ้อนเท่าไหร่เนี่ยจำนวนเจ้าหน้าที่สนับสนุนเนี่ยก็จะเยอะเป็นเงาตามตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่คำนึงถึงถ้าคุณเลือกที่จะถ่ายทำ location cost มันไม่ใช่เพียงแต่ cost ของค่า location อย่างเดียวแต่มันจะหมายรวมถึง cost หรือค่าใช้จ่ายของ คนต่างๆที่เข้ามาช่วยสนับสนุนจำนวนคนตรงนี้จะมากกว่าเวลาที่คุณเข้าไปในสตูดิโอเพราะว่าสตูดิโอเนี่ยมันจ่ายก้อนเดียวมันรวม คน operate คนที่ดูแล โรงถ่ายให้อยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นข้อเล็กน้อยแต่ว่ามันก็มีผลจริงๆในแง่ที่เราจะนับว่ามันเป็นข้อเสียเปรียบ มาถึงตรงจุดนี้ครับก็คิดว่าคงจะเห็นภาพขอบเขตที่ Production Designer เนี่ยต้องทำงานนะฮะต้องร่วมคิดแล้วก็ร่วมออกความเห็น กับทีมงานหลักๆของกองถ่ายนะครับแล้วไปสู่การตัดสินใจในการที่จะไปออกแบบนะฮะแล้วก็เลือกใช้ประเภทงานเพื่อจะออกแบบให้เหมาะสมสอดคล้องนะฮะ ให้กองถ่ายทำสามารถเข้ามาถ่ายทำได้นะฮะตอบโจทย์ความคิดสร้างสรรค์ในฝั่งครีเอทีฟของผู้เล่าเรื่องของผู้กำกับตอบโจทย์ในเชิง งบประมาณงานสร้างที่เหมาะสมกับทางผู้อำนวยการสร้าง